จากการที่มีโครงการคนละครึ่งแน่นอนว่าทั้งผู้ประกอบการเอง หรือว่าพี่น้องประชาชนเองก็มองว่ามันจะช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านคลังจังหวัดยะลาเองก็มีการเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะมีการลงพื้นที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าแล้วก็ประชาชน โดยภาพรวมจังหวัดยะลาไม่มีปัญหานะคะ ร้านค้าและประชาชนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
บรรยากาศการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้าในพื้นที่จังหวัดยะลาเป็นไปอย่างคึกคัก โดยที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสิโรรสมีผู้ประกอบการรายใหม่ที่สนใจโครงการนำเอกสารหลักฐานมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ เตรียมพร้อมสถานที่และบุคลากรให้เพียงพอต่อผู้มาใช้บริการ จากการพูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่จังหวัดยะลา ทั้งรายใหม่และรายเดิม บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเพราะเป็นโครงการที่ดีมาก มั่นใจจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาให้กลับมาคึกคัก
ขึ้นทะเบียนร้านค้าค่ะคนละครึ่งค่ะ ตามโครงการคนละครึ่ง โครงการนี้ก็ดีค่ะได้ช่วยอะไรหลายอย่างช่วยทั้งประชาชนและช่วยทั้งได้ช่วยร้านค้าได้มีรายได้เพิ่ม
ของเราได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดีที่ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจและก็ร้านค้าด้วย
เตรียมเอกสารแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปร้าน ไปที่ธนาคารนะคะไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะเอกสารเราก็พร้อมแล้ว แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
คิดว่ามันจะได้ช่วยกระตุ้นสำหรับแม่ค้านะคะให้ลูกค้าก็ได้ใช้สิทธิ์ด้วย รัฐออกครึ่งหนึ่ง สำหรับประชาชนมันก็ยังไปได้ทุกที่ไปทั้งตลาดทั้งอะไรก็ได้ด้วยค่ะไม่ใช่ว่าไปแต่ร้านใหญ่ๆแม่ค้าตัวเล็กตัวน้อยก็ได้พอได้ใช้
ขณะที่คลังจังหวัดยะลาได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งพลัสตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจและลดภาระค่าครองชีพของประชาชน โดยภาพรวมของจังหวัดยะลานั้นยังไม่พบปัญหาแต่อย่างใด
ไม่พบปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียน ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่คนมาเยอะๆจะมีทั้งฝั่งของประชาชนผู้มีความสนใจต้องการที่จะเข้าร่วมรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของร้านค้า อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับก็จะมีประเด็นแค่ว่า จริงๆปัญหาในเรื่องของระบบของทางธนาคารในการรับลงทะเบียนไม่มีปัญหา นะครับแต่ว่าที่ประชาชนมาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นร้านค้าเดิม นะครับแล้วก็เขาอาจจะมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์นะครับหรืออาจจะมีข้อมูลของเขาเปลี่ยน ก็เลยทำให้เขาเนี่ยร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถยืนยันเข้าร่วมได้ด้วย โทรศัพท์ของตนเองที่เป็นเครื่องใหม่ ก็เลยต้องมาติดต่อที่ทางธนาคาร ส่วนเรื่องการลงทะเบียนอื่นไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร
โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้าได้เริ่มเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 19 ธันวาคม 2568 โดยจังหวัดยะลาเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวนร้านค้าและผู้ประกอบการสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มช่องทางสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง
โครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีจุดมุ่งหมายมีเป้าประสงค์หลักเลยนะครับก็คือ1คือเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยให้แม่ค้าพ่อค้านะครับได้สามารถค้าขายได้อย่างดีขึ้นเพิ่มกำลังนะครับเพิ่มกระแสเงินสดให้กับประชาชนเพื่อเขาจะได้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยแม่ค้าก็จะได้ขายของได้นะครับโครงการยังเป็นโครงการเหมือนเดิมครับรอบนี้นะครับเป็นการพลัดขึ้นบวกเพิ่มขึ้นก็คือประชาชนโดยทั่วไปยังไม่เคยเข้าสู่ระบบภาษีและท่านได้เข้าร่วมท่านก็ได้รับวงเงิน 2,000 บาทท่านเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่บนระบบภาษีนะครับท่านก็จะได้วงเงิน 2,400 บาทเมื่อเราได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนสำเร็จเราจะเริ่มใช้นะครับครั้งแรกก็คือวันที่ 29 ตุลาคมรัฐบาลนะครับโดยโครงการนี้นะครับจะให้วันละ 200 บาทแต่ว่าเป็นการคนละครึ่งขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็รวมทั้งร้านค้าด้วยเข้าร่วมนะครับโครงการโดยการไปสมัครถ้าท่านเป็นร้านค้าก็ ไปยืนยันในแอปถุงเงินนะครับหรือไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยประชาชนทั่วๆไปนะครับที่อยากจะเข้าร่วมเพื่อรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสสามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับตุลาคมถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้
โครงการคนละครึ่งพลัสไม่เพียงช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชน แต่ยังเป็นแรงกระตุ้นสำคัญในเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ชายแดนใต้ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ทั้งร้านค้าและผู้บริโภคต่างมีรายได้หมุนเวียนเพิ่มขึ้น สะท้อนถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างทั่วถึง ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา